สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเรามาทำ Pick a card กันนะคะก็ หัวข้อวันนี้ง่ายๆเลยนะ วินาทีนี้นะคะเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรคุณบ้าง มีให้เลือก3ตัวเลือกนะคะ ก็เลือกจากด้านนี้เลยนะวินาทีนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ1 2แล้วก็3นะคะ เรามาเก็บกัน2ตัวเลือกก่อนนะ มาดูสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกนี้นะคะ วินาทีนี้เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนะคะเอาใหม่มันออกมาหลายใบ สักครู่นะคะ พลังงานของคุณเหมือน ตัวคุณเอง มีความรู้สึกที่ ชัดเจนในตัวเองนะคะว่าตัวเองต้องการอะไร นะการตัดสินใจอยู่ที่คุณทั้งหมดนะคุณจะเป็นผู้เลือกแล้วก็ตัดสินใจ คุณจะไม่เป็นผู้ถูกเลือกนะคะคุณเหมือนกับมีพลังงานของการที่ อยากจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองอะ คุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะคนไหนที่คุณรู้สึกว่าใช่คุณจะเป็นคนเลือกแล้วก็ตัดสินใจ อำนาจในการตัดสินใจตอนนี้นะคะอยู่ใน มือคุณทั้งหมด คุณจะไม่เป็นผู้ถูกเลือกคุณจะเป็นคนเลือก ทางเดิน เลือกสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยตัวคุณเองอะไรแบบนี้นะคะพลังงานขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็จะมีชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เมถุนตุลกุมขึ้นมาด้วย ราศีสิงห์ ประมาณนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะแบบ เคยเป็นคนที่ ถูกเลือกอะแต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่เลือกเองนะคะแล้วก็ มองว่าตัวคุณเองเนี่ย พร้อมที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งละนะคะคนที่ใช่แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็คือคุณจะไม่เลยนะคะคุณมีกฎเกณฑ์มีกติกามี มาตรฐานของตัวเองนะคะเพื่อนๆทีมที่1ตรงไหมนะคะถ้าตรงก็ไปต่อนะทีนี้มาดูกันเลยว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ ใช่ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาตามหามาตลอด อุ้ยจริงจัง มีความหวังนะคะสำหรับเพื่อนๆกองนี้นกมองว่า บางท่านบางคนอาจจะมีประเด็นกันไปแล้วก็กลับเข้ามา ในความสัมพันธ์ก็ได้นะถ้าเป็นในลักษณะของ คนที่มีประเด็นกันเนี่ยคุณมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจนะคะซึ่งตัวคุณเองก็ จะเป็นคนที่ ได้เปรียบในการต่อรองนะคะหรือ คุณสามารถที่จะ บอกความต้องการให้กับ คนของคุณได้ ถ้าเขากลับมานะคะคุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหนเขา จะต้องทำตามนั้นน่ะ เนาะถ้าเกิดคนที่มีประเด็นกันไปเนี่ยนกมองว่ามีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจนะคะยังมีความหวังกับความรักครั้งนี้ยังได้กลับมาเป็น ความรักให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งนกมองว่าการกลับมาครั้งนี้จะเป็นอะไรที่ดู มั่นคงแล้วก็ ชัดเจนมากขึ้นแล้วคุณเป็นคนที่ อยู่เหนือ สถานการณ์ทุกๆอย่างด้วยนะ อย่างเช่นถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนเขาก็จะกลับมาชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่มีประเด็นอะไรกันไปเลยนะคะถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนี่ย โอ้เขามีความหวังกับ ความรักครั้งนี้นะหรือคุณน่ะ เข้ามาในชีวิตเขาแล้วทำให้เขาเนี่ย รู้สึกเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรัก คุณทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะเปิดใจเปิดโอกาสให้กับ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าคุณหรือเขาอาจจะมีความแตกต่างกันได้นะมันอาจจะดูไม่ได้ง่ายสำหรับ ความรักครั้งนี้แต่เขาอยากจะเปิดใจเปิดโอกาสให้กับคุณมากๆเลยแล้ว นกมองว่าเขามองไปถึงการที่ จะจริงจังกับคุณในอนาคตอะการสร้างครอบครัวนะคะขึ้นไพ่สี่ไม้นั่นหมายถึงว่าเขาคาดหวังในความรักครั้งนี้ค่อนข้างสูงมาก ไม่ว่าความรักครั้งนี้จะมีอุปสรรคอะไรเหมือนเขา จะหาทางแก้ไขหาทางออกนะคะ คุณคือความสุขของเขานะนกมองว่าพลังงานของเพื่อนๆใน กลุ่มแรกเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่จะได้รับข่าวดี ข่าวดีนะคะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบทุ่มเทเลยแหละนะคะทุ่มเทแล้วก็เปิดใจให้กับคุณค่อนข้างเยอะมากคือเปิดใจมากๆแล้วก็ พร้อมที่จะดูแลคุณอยู่เคียงข้างคุณให้คำปรึกษานะคะเป็นเหมือนเป็น แสงสว่างในชีวิตคุณได้ด้วยนะคะซึ่งนกมองว่าคนคนนี้เขาจริงจังกับคุณมากๆเลยนะ มาดูกันหน่อยนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรให้กับคุณบ้างนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เพื่อนๆทีมที่1 10เหรียญนะคะ ความสุขความมั่งคั่งนะคะความ สำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณ The Empress คุณจะเป็นที่รัก คุณจะเป็นที่รักนะคะคุณจะถูกรัก อย่างมากมายนะคะคุณจะเป็นที่รักจริงๆ โอ้พลังงานดีมากนะ ขึ้นไพ่5ไม้อุปสรรคที่มี ไม่ได้มากมายสำหรับ คุณเลยนะคะหรือ นะถ้าคนคนนี้เขามีตัวเลือกมีทางเลือกมากมายหรือมีคนเข้ามาชอบเขารู้สึกดีกับเขาเนี่ยคุณคือหนึ่งเดียวนะคะคุณคือคนที่กุมหัวใจเขาไว้นะขึ้นไพ่ The World เนี่ยนั่นหมายถึงอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศหรือคนทางไกลได้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1เนาะ ก็มองว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักกันนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันทีมที่2เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2นะ ทีมที่2มาดูกันเลย เป็นยังไงบ้างนะคะ วินาทีนี้เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณขอดูพลังงานของคุณกันก่อนเพื่อนๆ ทีมที่2พลังงานของคุณเป็นเช่นไรคะ คุณเป็นคนดังหรือเปล่าคนเด่นคนดังคนที่ เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะเป็นคนที่มีความโดดเด่น ดูแลตัวเองดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ตัวของเพื่อนๆก็ สามารถที่จะให้คำปรึกษาหรือเยียวยาจิตใจของผู้อื่นได้นะหมายถึงว่าคำพูดของคุณเนี่ย สามารถที่จะเยียวยา ฮีลใจของผู้อื่นได้ด้วยแล้วก็คุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้นะคะพลังงานก็ขึ้นมาเป็นชาวราศีกุมนะคะแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยนะ คือพลังงานของคุณน่ะเหมือนกับว่า คุณแอบกังวล กับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเหมือนกันนะคะคือคุณมีเสน่ห์ก็จริงแต่ว่า คุณกลัวว่าจะเจอกับคนที่เขามาเล่นกับความรู้สึกของคุณน่ะประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอขยายนะคะ9ถ้วยคืออะไร มีเสน่ห์น่าค้นหาจริงๆแล้วก็มีคน เข้ามาหาคุณมากมายจริงๆนะคะเพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย ยังมีความกลัว ความกลัวหรือความกังวลใจอาจจะเกิดขึ้นจาก แผลเก่าในอดีตหรือประสบการณ์ที่คุณเคยเจอเนาะความผิดหวังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือทำให้คุณ ยังรู้สึกกลัวในเรื่องของความรักอยู่คุณยังไม่แน่ใจคุณไม่กล้าที่จะแน่ใจกับความรักใดๆที่เข้ามาว่างั้นเถอะนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยกลับมารักตัวเองแบบ 100% คุณยังเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักอยู่นะคะแล้วก็คุณจะใช้ เซนส์หรือว่าสัญชาตญาณของคุณเนี่ยนำทางในเรื่องของความรักด้วย ถ้าคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาคุณก็จะเชื่อในเสียงของหัวใจของคุณนะคะประมาณนั้นนะ มีพลังงานชาวราศีมีนนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมาด้วยนะคะชาววันจันทร์ โอเคพลังงานของคุณนะทีนี้เรามาดูกันเลยนะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะคนที่คุณนึกถึง คือพลังงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกถูกใจคนคนนี้มากๆแต่คุณแค่ ยังไม่กล้าที่จะแบบ จริงจังขนาดนั้นหมายถึงคุณขอเรียนรู้เขาก่อนอะไรประมาณนี้แล้วความรู้สึกของเขาเนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะแต่เขาอะตกหลุมรักคุณน่ะ ตกหลุมรักคุณรู้สึกถูกใจคุณมากนะคะแต่เขาน่าจะเป็นคนที่เก็บอาการอยู่เหมือนกันนะเขาอาจจะไม่แสดงออกถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ มากนักนะคะมากกับความรู้สึกของเขาที่อยู่ข้างในอะ คือตัวเขาเองเนี่ยนกมองว่าเป็นคนที่จริงจังมากๆเลยนะคะในความรัก เขาอยากจะชนะใจคุณนะ ถ้าเขารู้ว่าคุณมีกำแพงกับเขาเนี่ยเขายิ่งอยากจะ ทลายกำแพงของคุณเพื่อที่จะเปิดใจคุณให้ได้ เขามีความมุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่กับคุณมากๆเลยนะคืออยากจะชนะใจคุณ เขาอาจจะต้องแบบพิสูจน์เขาจะพิสูจน์ ตัวเองเพื่อคุณ ให้คุณได้เห็นเพื่อที่จะชนะใจคุณให้ได้ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะต่างชาติต่างประเทศนะคะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ นักเดินทางต้องเดินทางติดต่อธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะพลังงานขึ้นมาเป็นชาวราศีเมษนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เดี๋ยวนกขอขยาย The Tower นะคะ เขาอยากจะเข้ามาเปลี่ยนมุมมองความรักของคุณน่ะไม่ว่าคุณจะมีมุมมองความรักใน คือตัวคุณอาจจะมีกำแพงที่สูง หรือมุมมองความรักของคุณ คุณอาจจะแบบไม่ไว้ใจใครง่ายๆ คือเป็นเรื่องปกติที่เราอาจจะกลัวนะคะ กลัวที่จะต้องเสียใจผิดหวังอีก แต่เขาจะเข้ามาเปลี่ยน เขาอยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้ เขาอยากที่จะแบบเข้ากับคุณได้อะ ไม่ว่าคุณจะปิดกั้นหรือมีกำแพงแค่ไหนนะคะ เขาจะทำให้คุณและเขาอะเข้ากันได้อะ ประมาณนั้นเลย ซึ่งนกรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดูจริงจังในเรื่องของความรัก บุคลิกของเขาอาจจะดูเจ้าชู้ ดูไม่จริงจังหรือเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะ หรือเขาอาจจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาอะดูจะมุ่งมั่นกับคุณเป็นพิเศษ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ พลังงานชาวธนูขึ้นมาเนาะ ก็มองว่าเขาน่าจะถูกใจคุณแล้วก็ตกหลุมรักคุณน่ะ จริงจังจริงๆนะคะสำหรับคนคนนี้ คุณอาจจะเป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณของกันและกันก็ได้นะ หมายถึงว่าถ้าคุณและเขาเนี่ยมีการคบหากันในความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะเติบโตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณด้วย คือจะพากันไปทำในสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณและเขาอะเติบโตขึ้น นะคะ ประมาณนี้ เขาจริงจังค่ะ เขาอยากจะจริงจังกับคุณ เขาอยากจะให้คุณเชื่อใจเขาว่าเขามาดี อยากให้คุณไว้วางใจเขาสบายใจในตัวเขาอะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่นะคะ อยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรให้กับเพื่อนๆทีมที่2นะคะ เกี่ยวกับความรักครั้งนี้ค่ะ โอ้ The Lover คุณอาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะ คุณเป็นเนื้อคู่กันนะเนี่ย เป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณนะคะ หรือเป็นคู่รักที่เข้ามาแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันไปในทิศทางที่ดีจริงๆ คุณจะเติบโตขึ้นเมื่อคุณมีคนคนนี้อยู่เคียงข้างกาย เติบโตไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ คุณสามารถรักคนคนนี้ได้นะคะ ขึ้นไพ่8ถ้วย The Chariot ระยะทางนะคะ ระยะทางไม่มีผลกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะ คุณไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องกังวล อยากให้คุณมองความรักในมุมมองใหม่ๆด้วยนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้ ขอดูซิ คุณอาจจะแบบ โสดมานานไม่กล้าที่จะรักหรือเปิดใจให้กับใครนะคะแต่ถึงเวลาแล้วนะที่คุณต้องเปิดใจให้กับคนคนนี้เขาเข้ามาเนี่ย เขามองการไกลกับคุณนะ เขามองถึงการที่จะ พัฒนา ความสัมพันธ์กับคุณอยู่แล้วนะคะขึ้นไพ่สามไม้นั่นหมายถึงเขาอาจจะคิดถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมาอยู่กับคุณนะแล้วก็ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณ ได้เจอกับการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักดีๆอ่ะ เขาจะทำให้คุณ ได้เริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของความรักแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะไพ่คงอยากจะบอกให้คุณ move on จากความกลัวความกังวลในอดีตให้ได้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาจริงใจกับคุณจริงๆเนาะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเพื่อนๆทีมที่3เลยค่ะขอให้คุณสุขสมหวังนะคะเจอกับความรักที่คุณปรารถนานะ สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่3นะคะ ตัวเลือกนี้นะเรามาดูกันดีกว่าว่า พลังงานนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนคนที่เลือกทีมที่3พลังงานของคุณ ไพ่เดวิล คุณเหมือนคุณพอแล้วอะกับความสัมพันธ์ที่ toxic หรือเป็นพิษกับหัวใจคุณอะคุณไม่เอาแล้วต่อให้คุณรักแค่ไหนคุณก็จะไม่เกี่ยวข้องหรือข้องเกี่ยวกับ ความรักที่ทำให้คุณรู้สึก เจ็บปวดนะคะคุณจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณเอง คุณจะไม่เลือกความรักที่ถูกใจแต่ทำให้คุณเจ็บปวดอะเป็นประมาณนั้นนะ คุณจะคือเหมือนตัวคุณเนี่ยกลับมารักแล้วเห็นคุณค่าในตัวเองแบบสูงสุดเลยนะคะเพื่อนๆทีมที่3แล้วตัวคุณเองเนี่ย ก็เลือกที่จะ ไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยเสี่ยงที่จะเจ็บปวด ใดๆอีกแล้วนะคะในเรื่องของความรักคุณพร้อมที่จะ ตัดแล้วก็เด็ดขาดกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับคุณอะประมาณนั้นนะคะพลังงานขึ้นมานะมีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ ชาวมังกร พฤษภกันขึ้นมาด้วย อันนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะคุณเหมือนกับ คุณพอแล้ว คุณเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือ ทำร้ายจิตใจคุณ คุณไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือด้วย ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดไม่สบายใจ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเสมอ พลังงานประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใช่ก็ไปต่อกันนะ เรามาดูกันดีกว่าว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึง 8 ดาบ 7 ดาบ เขารู้สึกอย่างไรเนี่ย ควีนถือกระทา 5 ดาบ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คุณมีประเด็นกันไปหรือเปล่านะคะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่3นะ ถ้าคุณมีปัญหากันเนี่ย นกมองว่าคนคนนี้เขายังส่องคุณอยู่ แล้วเขาก็กำลังแบบคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เรื่องราว ระหว่างคุณและเขาจะเอายังไงต่อ เหมือนเขายังหาทางออกให้กับ สถานการณ์นี้ไม่ได้ เขาอาจจะคิดว่าคุณถอดใจ คุณไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองแล้วหรือเปล่า คุณ ไม่ไปต่อกับเขาแล้วไหม อะไรแบบนี้ ซึ่งนกมองว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรือ เป็นความรักที่ไม่ชัดเจนค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ในความรักครั้งนี้ ก็มีความเป็นไปได้นะที่คุณอาจจะ เลือกที่จะไม่ไปต่อ เนาะ เหมือนเขาก็จะรู้นะคะ เขายังชอบคุณมาก ยังรู้สึกดีกับคุณมากๆ เดี๋ยวนกขอดูอีกนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อยากได้รับโอกาสค่ะ The Moon กังวลคิด เกี่ยวกับเรื่องราวระหว่างคุณและเขามากๆ อยากพูดอยากคุยอยากเข้าหานะคะ เขายัง คิดเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณอยู่เสมอ ยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวของคุณ และตัวเขาเองเนี่ย ก็ยังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ นกมองว่า คนคนนี้ เขายังรู้สึกกับคุณมากๆ ต่อให้เขานิ่งเงียบ เขาไม่ติดต่อคุณมา ก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกแล้วนะคะ ซึ่งยังรู้สึกมากๆ ยังไม่อยากที่จะ เลิกกับคุณ ประมาณนั้น เขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ คิดเกี่ยวกับคุณทุกอย่าง แต่เลือกที่จะยังไม่ทำอะไรนะคะ แต่มองว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะมีการติดต่อมา เพื่อที่จะ ตามมาง้อคุณอยากจะไปต่อกับคุณน่ะ อยากเคลียร์ใจนะคะอยากเคลียร์ใจ พลังงานสำหรับทีมที่3นะคะน่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกันเนาะ นกมองว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันยากอะ เขาคนนี้ก็ยังอยากไปต่อกับคุณอะต่อให้เขา ไม่มีทางออกให้กับปัญหาหรือสถานการณ์เนี้ยมันจะยังเป็นแบบนี้อยู่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่นั่นเองนะคะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญสำหรับเขานะคุณยัง สำคัญต่อใจเขามากเขาไม่สามารถที่จะ ตัดขาดคุณได้แล้วอาจจะมีในเรื่องของความหึงหวงหวงแหนในตัวคุณด้วยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกหรือแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆทีมที่3เกี่ยวกับความรักครั้งนี้ค่ะ ปัญหาอาจจะยังไม่ถูกแก้ไขนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นทุกอย่างยังไม่เคลียร์หรือชัดเจนแต่อย่างใดนะคะ คือไพ่บอกว่าคุณเลือกได้นะคะว่าคุณจะเดินหน้าต่อหรือคุณจะตัดสินใจยังไงจริงๆทางเลือกอาจจะ อยู่ที่คุณหรือคุณได้รู้คำตอบอยู่แล้วว่า สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วมันจะจบยังไงมันจะออกมาแบบไหนเหมือนคุณมีคำตอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะ ยังตัดสินใจไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ ไพ่บอกว่าถ้าคุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอความสุข ในชีวิตของคุณเช่นกันนะคะในเรื่องของความรักเนาะ อย่าลืมที่จะให้โอกาสตัวเองได้เจอกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่ดีนะคะคุณยังจะได้รับ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาซึ่งเป็นโอกาสที่ดีให้กับคุณด้วยนะ ประมาณนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ